สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อ Yamaha Nmax ตัวเก่านะครับ Yamaha Nmax ตัวเก่ามาทำสีแดงแก้วนะครับอันนี้ก็เป็น ล้อหน้านะครับเป็นล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะครับล้อหลัง การทำสีทุกๆคู่นะครับร้านผมเนี่ยไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางด้วยนะครับเราใช้สกอตเทปเนี่ยปิดกันสีแก้มยางให้นะครับ รับประกันด้วยประสบการณ์แน่นอนครับว่าสีเนี่ยเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับ รับประกันด้วยประสบการณ์เลยนะครับว่ายังไงเนี่ยสีก็เข้าสุดขอบแน่นอนถึงจะไม่ได้ถอดยางนอกก็ตามนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสีเข้าสุดขอบแน่นอนนะครับ สีแดงแก้วนะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในรูในหลืบต่างๆเนี่ยรับประกันนะครับ สีเข้าทั่วนะครับแลกเกอร์เข้าทั่วนะครับ อันนี้ก็สีแดงแก้วนะครับอันนี้ล้อหน้านะครับ Yamaha Nmax ตัวเก่านะครับ Yamaha Nmax ตัวเก่า อันนี้ล้อหลังนะครับ ล้อหลัง อีกด้านหนึ่งของล้อหลังก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ หน้าแปลนต่างๆเราก็ปิดกันสีไว้ให้ตามแบบฉบับโรงงานเลยนะครับ โรงงานเว้นสีมานะครับจุดไหนเราก็เว้นสี กลับไปตามนั้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับสีแดงแก้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟฉายชดเชยแสงแดดให้นะครับนี่ไฟฉายนะครับ อ่านี่นะครับเวลาโดนแสงแดดโดนอะไรก็จะประมาณนี้นะครับสีแดงแก้ว นี่นะครับสีแดงแก้วนะครับ จุบลมเนี่ยก็ปิดกันสีนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ สีแดงแก้วอันนี้ล้อหน้านะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับสีแดงแก้ว นี่นะครับแดงแก้ว โดนแสงแดดก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับ สีแดงแก้ว ท่านใดสนใจทำสีก็ลองติดต่อแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ มีข้อสงสัยนะครับอยากรู้ว่าชิ้นนี้ทำสีราคาเท่าไหร่ รายละเอียดอะไรยังไงก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับลองแชทหรือลองโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามร้านไว้ด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับผมสวัสดีครับ